มีเกี๊ยวทอด มีขนมปัง แล้วก็มีบะหมี่ด้วยนะ
ไม่เอาค่ะ หลังเลิกเรียนจะกลับบ้านค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไว้โอกาสหน้านะจ๊ะวันอื่นก็มาซื้อได้จ้ะ
หรือจะเป็นขนมปัง น้ำดำแบดแบด
ไม่ซื้อ
เอ้า ปฏิเสธทำไมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเกรงใจ
ไม่
เนี่ย
อ้าวเจ๊พูดให้มันดีๆหน่อยดิ
ก็หยุดเรียกเจ๊ก่อนดิ
เป็นแม่ค้าพูดให้มันดีๆหน่อยสิเจ๊
พูดไม่ดีเพราะแกเรียกเจ๊แหละน้อยไปอ่ะ
ได้จ้า เอาไปให้หมดเลยจ้า
โอ้อย่างนี้เลยค่ะหนูชอบชอบกี่บาทคะ
100จ้า
มันแพงจังเลยอ่ะ
ก็สั่งเยอะไงจ้า
แม่ค้าทรงแบ๊วปะทะแม่ค้าทรงแบด การแต่งตัวแม่ค้าทรงแบ๊ว
ชุดนี้แหละเหมาะสำหรับขายของหน้าโรงเรียนเด็กๆผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่าแม่ค้าแบ๊วขายของหน้าโรงเรียน
การแต่งตัวแม่ค้าทรงแบด
นี่แหละแต่งตัวมาขายของมันต้องแต่งตัวอย่างนี้แบดแบดนี่เมื่อไหร่เด็กจะเลิกเรียนวะเนี่ย รอจนเบื่อแล้ว
ผ้ากันเปื้อนแม่ค้าทรงแบ๊ว
เอ๊ะ ลืมอะไรไปนะ อ๋อ ผ้ากันเปื้อน นี่ไงหวานแหววเหมาะสำหรับคนแบวๆอย่างเรา โอเคแบวกรุบเหมาะสำหรับเป็นแม่ค้า
ผ้ากันเปื้อนแม่ค้าทรงแบด
เหมือนขาดอะไรไป อ๋อผ้ากันเปื้อนไง เหม็นแบวมาก ไม่อยากใส่หรอกอย่างเงี้ย แบวเกิน อันนี้ไงต้องการหา ดักดักแบบนี้สิเราชอบ
เมื่อลูกค้าปฏิเสธแม่ค้าทรงแบ๊ว
ผ้ากันเปื้อนพร้อมของขายก็พร้อม เกี๊ยวกรอบๆบะหมี่ผัด แล้วก็มีผักด้วย
เลิกเรียนแล้ว พี่วายอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่หนูกินเกี๊ยวทอดไหมอร่อยนะมีเกี๊ยวทอดมีขนมปังแล้วก็มีบะหมี่ด้วยนะ
ไม่เอาค่ะหลังเลิกเรียนจะกลับบ้านค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไว้โอกาสหน้านะจ๊ะวันอื่นก็มาซื้อได้จ้ะ เด็กคนนี้พูดดีๆด้วยก็ไม่ยอมซื้อ
เมื่อลูกค้าปฏิเสธแม่ค้าทรงแบด
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อขนมดีกว่า
หิวแล้วเนี่ย
แพ้ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ผ้ากันเปื้อนใคร
ต้องไปล้างตรงนู้นแน่เลยอะ
ไป จัดการ
เอาน้องเอาน้องมาซื้ออะไรมาซื้อหน่อยเนี่ยมีเยอะเลยบะหมี่สีดำน่ากินหรือจะเป็นขนมปัง น้ำดำแบดแบด
ไม่ซื้อ
เอา ปฏิเสธทำไมเนี่ย
ที่ไม่ซื้ออ่ะ ก็เพราะผ้ากันเปื้อนนี้ไง
ใช่มันลอยมาจากไหนล่ะ
อ๋อ ก็ฉันขว้างไปเองอ่ะมีปัญหาอะไรปะ
สมแล้วที่ไม่มีใครซื้อขำทำไม เป็นอะไร ไป
ขำเยอะเยอะไง
เอา โห พูดงี้ก็สวยดีวะ
หยิบอาหารแม่ค้าทรงแบ๊ว
หิวจังเลยอะ โอ้นี่ไง
อะ รับอะไรดีคะ
ขอบะหมี่ผัดถ้วยหนึ่งค่ะ
ใส่ผักไหมจ๊ะกินผักนะมีประโยชน์ เอานะไม่ต้องคิดเยอะมาเดี๋ยวพี่ใส่เยอะเลยมีประโยชน์ผักอะ
ผักนิดเดียวนะคะ
ได้นิดเดียวพอ ได้แล้วจ้านี่ ช้อน
อะไรวะ
ได้แล้วจ้ะ
เมื่อกี้บอกว่าน้อย ขอบคุณค่ะ
เชิญจ้ากินให้อร่อยนะจ๊ะ
น้อยจริงแต่ไม่ใช่ผักน้อยนะเส้นบะหมี่อะ น้อยจริง
หยิบอาหารแม่ค้าทรงแบด
ลูกค้าไม่มาเลยร้อนก็ร้อน
เฮ้ย ร้านเปิดแล้วนี่
แม่ค้า
เอาอะไร
เอาเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เอา ก็บะหมี่ไงบะหมี่อะบะหมี่พาระไม่ค่อยกินหรอ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะถ้างั้นหนูเอาอันนึงค่ะ
โอเคแป๊บบีบให้ ทำไม
แม่ค้าเมื่อกี้หยิบอาหารให้อะโหดเกิน
เรียกลูกค้าแม่ค้าทรงแบ๊ว
วันนี้ยังขายไม่ได้เลยอะ นี่เด็กไม่มากเลยกันเลยเหรอเนี่ย อ้าวหนูซื้อของไหมจ๊ะเนี่ยมีบะหมี่ด้วยนะ
ไม่เอาอะค่ะ
นี่หนูโอ้โห หุ่นสวยหุ่นนางแบบมากเลยนะแต่ เนี่ยเอวบางเกินไปมากินหน่อยเร็วมาซื้อหน่อยเอาเป็นอะไรดีจ้าลูก นะลองทงลองของไปบ้างละกัน
เออ
<laughs> ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเกรงใจ
ไม่
เนี่ย <laughs> พี่รู้นะคะอ่ะนี่ ร้านพี่อ่ะให้เยอะพิเศษมาก20
คือว่า
บาท ขอบใจนะจ๊ะกินเยอะๆเข้าใจไหมผอมแห้งผอมแรงผอม เดี๋ยวไม่มีแรงเดิน
อะไรวะโดนลากมาเฉยเลย
เรียกลูกค้าแม่ค้าทรงแบด
ทำไมวันนี้ไม่ลูกค้าเลยวะเอาน้องน้องน้องมานี่เร็วน้องมานี่เอาไหม กินไหมบะหมี่
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ น้ำโค้กก็มี กินแล้วอร่อย เฮ้ยอร่อยตายไปกินไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาน้องมาดิขนมปังบะหมี่บะหมี่มาซื้อเร็วมาเร็วมาเร็วน้องผู้ชายน้องผู้ชายน้องผู้ชายมานี่เร็วมานี่เร็วซื้อซื้อโอ้ย จะผ่านทำไมเนี่ยเอาน้องมา น้องมาซื้อหน่อยเร็วเนี่ยซื้อหน่อย น้องไม่นี่กำมือกำมือทำไมเรียกลูกค้ามีใครซื้อเลยวะ
พูดกับลูกค้าแม่ค้าทรงแบ๊ว
พี่คะ ซื้อเกี๊ยวหน่อยค่ะ
ได้จ้าเอาเท่าไหร่จ้า
ชิ้นละเท่าไหร่อะคะ
เกี๊ยวนี้ใช่ไหมจ้า ชิ้นละ2 บาทจ้า2 ชิ้น4 บาทจ้า3 ชิ้นก็6 บาทจ้า4 ชิ้นก็8 บาทจ้า เอาไหมจ้า อร่อยนะจ้าน้ำจิ้มก็อร่อยจ้ารสเด็ดจ้าจริงนะจ้าเนี่ยจ้า
โอ้โหพูดหวานไปไหนวะเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยนะจ้าลองชิมดูนะจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยจ้าขนมหวานเราก็มีขนมปังอย่างเงี้ยจ้าอร่อยมาก นี่จ้าเอาน้ำจิ้มด้วยไหมจ้าชอบไหมจ้าน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะจ้าร้านพี่อะจ้า
พี่คะพี่คะพี่คะ
อะไรจ้า
เออหนูเอาแค่3 ชิ้นก็พอค่ะ
อ๋อ3 ชิ้นเหรอจ้าอ่ะไม่เป็นไรจ้า3 ชิ้นก็ไม่บอกปล่อยให้พี่พูดอยู่ได้แหมเอาน้ำจิ้มด้วยไหมจ้าพี่ให้ฟรีเลยน้ำจิ้มอ่ะ
พี่พูดหวานจังเลยนะคะพูดเพราะด้วย
ใครๆก็ชมพี่อย่างนี้แหละจ้า ขอบคุณมากเลยนะจ้า
ค่ะ
อย่าลืมจ่ายตังค์จ้า
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยจ้าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ้าหนูน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
พูดกับลูกค้าแม่ค้าทรงแบด
มีอะไรกินบ้างอะเจ๊
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างนี้ก็สวยเลยวะอยากโดนเหรอ
อ้าวเจ๊พูดให้มันดีๆหน่อยดิ
ก็หยุดเรียกเจ๊ก่อนดิ
เป็นแม่ค้าพูดให้มันดีๆหน่อยสิเจ๊
พูดไม่ดีเพราะแกเรียกเจ๊แหละ
ทำไมจะเรียกเจ๊
พูดอีกทีดิ
เจ๊
ได้คอยดู
ทอนเงินแม่ค้าทรงแบ๊ว
พี่คะ
ว่าไงจ้าเอาอะไรดีจ้า
เอาเกี๊ยวทอด40 บาทค่ะ
ได้เลยจ้ะ40 บาทเนาะ
นี่ค่ะ
นี่จ้า
50 บาท50 บาทนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะเต็ดทอน10 บาทเหรอนี่หนูเอานี่ไหมจ้านี่จ้ะ2 ชิ้น10 บาทพอดีเลยเงินทอนอะไม่ต้องทอนแล้ว
แต่หนูไม่อยากกินนะคะ
หนูไม่อยากกินใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่เคยลองไงขนมปังร้านพี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยเห็นไหมเหลือ2 ชิ้นแล้วขายดีจะตายเนาะพอดีเลยไม่ต้องทอนอ่ะรีบไปเลยจ้ะเดี๋ยวพี่จะเก็บของละขายหมดแล้ววันนี้ขอบใจมากนะจ๊ะ
อะไรวะไม่ทอนเงินแล้วยัดของมาให้เฉยเลย
ทอนเงินแม่ค้าทรงแบด
อ้าว อยากซื้ออะไร
น้ำแก้วหนึ่งค่ะ
อืมได้
เงินทอนนะคะ
อ๋อลืม เงินทอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทอนครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ครึ่งหนึ่งเหรอได้ เฮ้ย เอาไปครึ่งหนึ่ง
คือมันไม่ใช่อย่างนี้อะค่ะ
เอาครึ่งนึงไงไม่ไปอีกซื้อสิก็ไป
เนี่ย
ของแถมแม่ค้าทรงแบ๊ว
บะหมี่หนึ่งจานค่ะพี่
อ่ะได้จ้ะ เอาไปเลยจ้าจุกจุกไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมเลิกเรียนอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่แถมให้ละกัน
จริงเหรอคะ
นี่เกี๊ยว
โอ้โห
น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะจ้าร้านพี่อ่ะแล้วร้านพี่ให้เยอะมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ใจดีจังเลยอ่ะ
ใช่ใครๆก็พูด พี่ใจดีอย่างนี้เพราะใครๆก็พูดอย่างนี้แหละอะ
ว่าแต่เท่าไหร่คะทั้งหมด
บะหมี่20เกี๊ยว10 บาทจ้ะ
เอ้านึกว่าพี่จะให้เกี๊ยวฟรีๆ
อ๋อ ตายละลืมให้เกี๊ยวฟรีแหละอ่ะ20 บาท thank you มากเลยจ้าอ๋ออ๋อโทษทีโทษที
ของแถมแม่ค้าทรงแบด
น้ำแก้วหนึ่งค่ะพี่
อ่ะได้ละ
อันนั้นขนมปังอะไรเหรอคะพี่
ขนมปังช็อกโกแลตละเอาไหมเดี๋ยวพี่แถมให้
พูดจริงเหรอคะ ค่ะค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่แถมให้ละกัน ไป3 ชิ้นพี่ให้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกไปไปไปแล้วไป
ถึงจะแบด แต่ก็แอบใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกค้าขอเพิ่มแม่ค้าทรงแบ๊ว
อ่ะ นี่นะ เอาอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะพี่ข้าวหนูขอเพิ่มได้ไหมคะ
ขอเพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มอีกค่ะ ไข่ด้วยค่ะไข่ด้วย
โอเคจ้ะ
พี่ข้าวไม่พอ เอาอีกนะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะ
เอาอีกเหรอจ๊ะ
น้อยไปอ่ะ
ได้จ้า เอาไปให้หมดเลยจ้า
โอ้อย่างนี้เลยค่ะหนูชอบชอบกี่บาทคะ
100จ้า
ทำไมแพงจังเลยอ่ะ
ก็สั่งเยอะไงจ้า
ลูกค้าขอเพิ่มแม่ค้าทรงแบด
แก ฉันหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
แต่ฉันอ่ะ ไม่อยากไปร้านนั้นเลย
แต่ข้างหน้ามันก็ไม่มีร้านอะไรแล้วดิกินกินเถอะนะแก
เออก็ได้
เอาอะไร
เอา ไอ้บะหมี่น่าเกลียดน่าเกลียดนั่นอ่ะจานหนึ่ง
ถ้าน่าเกลียดแล้วเธอจะกล้ากินเหรอ
ไม่ได้กิน ซื้อเอาไว้หมาที่บ้านกิน
ก็ได้ เดี๋ยวฉันตักให้หมาที่บ้านเธอกินเอง อ่ะ เอาไปสิ
เท่านี้ หมาที่บ้านก็กินไม่อิ่มหรอก
ใช่ขอเพิ่มอีกสิเนี่ยเอาเปรียบลูกค้าชัดๆใช่ไหม
ใช่
โอเคได้ เดี๋ยวจัดให้จะให้หมาที่บ้านของพวกเธอกินอิ่มหนำใจเลย หมาที่บ้านพวกเธอคงตัวใหญ่น่าดูเลยเนาะ
จ่ายตังค์
อ่ะ
ทำไมมีแค่ครึ่งหนึ่งอะ
ก็ที่เธอทอนให้อ่ะ ครึ่งหนึ่ง
มาโกงกันชัด
ลูกค้าไม่มีเงินจ่ายแม่ค้าทรงแบ๊ว
หิวจังเลย
ซื้อขนมซื้อเกี๊ยวไหมจ้าเกี๊ยวทอดอ้าว ซื้อบะหมี่ไหมเกี๊ยวก็มีนะจ๊ะ เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
คือหนูหิวอะค่ะ แต่หนูไม่มีเงิน
นี่น่าสงสารจังเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ เดี๋ยวพี่ตักให้กินแล้วกันเลยเนาะ เอาเป็นอะไรดีอะจ๊ะ
บะหมี่ได้ไหมคะ
บะหมี่เนาะได้
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ไม่เป็นไรพี่ก็สงสารนะเนาะ เด็กมันไม่มีอะไรกินอะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่มีพี่หนูคงอดตายแน่เลยอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกอะ
ขอบคุณค่ะ
น่าสงสารจริงๆเลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะ
กินหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วพรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกไหมจ๊ะเนี่ย
มาค่ะ
โอเคพรุ่งนี้เขาเอาเงินมาจ่ายพี่นะพรุ่งนี้เขาเอาเงินมาจ่ายพี่นะ เดี๋ยวพี่ทิ้งขยะให้
เอาไม่ให้กินฟรี
เก็บร้านเร็วลูกมาช่วยแม่เก็บร้านหน่อย เร็วจ้ะ
อะไรเนี่ย
ลูกค้าไม่มีเงินจ่ายแม่ค้าส่งแบด
พี่คะ คุณหนูขออาหารหน่อยได้ไหมคะคุณหนูไม่มีจะกินแล้วค่ะ
หิวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ หมดทานเลยน้อง
ขอบคุณมากนะคะหนูขอบคุณจริงๆค่ะ
เอาเดี๋ยว แล้วเอาไว้ใช้วันอื่นนะเผื่อไม่มีใช้
ค่ะขอบคุณมาก
เอามา
ดีมากค่าจ้างใช่ไหม
เอาไป ดีมากไปเรา
ในที่สุดแล้วก็เอาคืนแม่ค้าได้
เฮ้ยเอานี่ที่ฉัน ให้เด็กคนนั้นนี่นะ เอามาได้ไง
เบื้องหลัง
ขนมปัง2 ชิ้น 10 บาท ว้าวว้าวว้าวโย่ โทษทีจ้า
ไม่เป็นไร เกลียดเสียงคำนั้นเนดูเกลียดเสียงคำนั้นเนมากเลยอ่ะเฮ้ย มันขาดอะไรไป ผ้ากันเปื้อนไง
ไม่เอาแบ๊วเว้ยไม่เอาแบ๊ว
เฮ้ยผ้ากันเปื้อนไง
ผ้ากันเปื้อน
มันขาดอะไรไป เฮ้ยผ้ากันเปื้อนไง
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเพื่อน ออกมาเลย
อย่าเข้ามานะ
เข้ามากันเพื่อน
มีผ้ากันเพื่อน
เพื่อนกัน3 2 1เริ่ม
โอ้ยใจเย็นๆยังไม่ได้พูดอะไรเลย สมแล้วที่ไม่มีใครซื้อ
มันแบ๊วเกินแบ๊วเกิน